สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องโรสลี่นะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับความสดใสในวันหยุดของเรานะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกับเราในวันนี้ก็คือเราจะไปสระบุรีแล้วก็เขาใหญ่นะคะ วันนี้ plan ของเราวันแรกคือเราจะแวะไปกางเต็นท์ที่สระบุรีกันก่อนนะ ก็คือจองที่พักไว้แล้วจองที่กางเต็นท์ไว้แล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ไหนมีกิจกรรมเยอะมาก โอ้โห แบบว่าเหงื่อแตกมากร้อนพรากร้อนพรากขณะนี้ก็คือเลยกำหนดการของเราไปไกลแล้ว เป็นเวลา9โมงเกือบจะ10โมงแล้วนะคะ ก็คิดว่าจะแวะคาเฟ่ก่อนสักที่หนึ่งแล้วก็เข้าที่พักนะ ไปจัดเตรียมของอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะบรรยากาศยังไง วันนี้ก็คือลุ้นอะไรรู้ไหมลุ้นกลัวว่าฝนจะตก เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านฝนตกทุกวันเลย ก็ถามที่พักแล้วแหละเขาก็บอกว่าไม่ได้ตกทุกวันนะ ก็เดี๋ยวไปรอดูไปรอลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะเป็นนักกางเต็นท์หรือว่าเป็นผู้ประสบภัยกันในวันนี้นะ ไปกันค่ะ
คาเฟ่แรกที่เราแวะนะคะ 9 September ค่ะ เป็นคาเฟ่อยู่ในตัวเมืองสระบุรีเลย ตกแต่งเป็นโทนไม้เป็นหลักเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นฮิวใจสุดๆเลยค่ะ มีทั้งโซน indoor และก็ outdoor นะคะ เลือกนั่งได้เลย บรรยากาศร้านประมาณนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่แล้วนะคะ เอ้ยกลับหัวกลับหัว ให้ดูก่อน อ้าวไม่ใช่ นี่มีน้องซานตาคลอสด้วย
คาเฟ่อะไร
คาเฟ่วีนค่ะวีนคาเฟ่ฮิลคลับนะคะ ก็เป็นคาเฟ่แบบน่ารักน่ารักนะ ข้างในเขาเริ่มแต่งแบบเป็นอะไรนะธีมคริสต์มาสแล้วนะคะในร้านนะ ตอนนี้ก็คือแดดแรงมาก เมื่อกี้ก่อนมาถึงเราไปแวะคาเฟ่ที่นึง แต่ว่าเก็บบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆ จะเป็นแนวแบบแคมป์แคมป์ไหมอันนั้นอะเอออีกแบบหนึ่งอันนี้ก็อีกแนวหนึ่งนะคะ อันนี้น่ารักมาก อุ้ยบังบังบัง นี่ก็มีโซนด้านในโซนด้านนอกนะคะ บรรยากาศถ้าอยู่ตรงที่ร่มมันก็ไม่ร้อนนะ แต่ว่าถ้าตรงนั้นก็คือร้อนมากทุกคน สั่งน้ำมาละ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ภายนอกร้านก็จะเป็นอาคารสีขาวมินิมอลมินิใจแบบนี้เลยนะคะ กิจกรรมที่นี่ก็จะมีเป็นวาดรูปให้เราโชว์ฝีมือได้เลยค่ะ
เรากำลังเดินทางกันไปที่ตั้งแคมป์ของเรานะคะของคืนแรก
อืมอยู่แถวไหน
อยู่มวกเหล็ก มันจริงๆมันคือมวกเหล็กบ้างหรือเป็นปากช่องหรือมันที่เดียวกัน เราก็ไม่รู้
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันเหรอเลี้ยวขวาเหรอ
เลี้ยวขวาข้างหน้า ไปกัน
ไปกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอที่จุดตั้งแคมป์
เห็นที่พักว่า
อืมเห็นดิ เออถึงแล้ว
มีคนอยู่
Sky360
คน ตรงนี้ก็จะเป็นโซน S S V นะคะข้างบน อันนี้เป็นโซนถ่ายรูปเล่น เราจะกางโซน M เรามาวันธรรมดาคนละ 250 บาท ตอนแรกเราจองมาเป็น MS6 แต่ว่า มีคนกางข้างๆเราเลย ย้ายมานิดนึง อันนี้ก็คือจะเป็นวิว ฝั่งนี้ ที่รีสอร์ทเขาจะมีหลายโซนนะ อันนี้โซนที่เป็นอ่างน้ำก็สวย ตอนแรกเราเป็นวิวฝั่งนู้นฝั่งภูเขา ตรงนู้น อันนี้คือโซนข้างบน ฮ่าย้อนสอน คุณเห็นของที่เขาเอา ถ้าคนมาเช่าโดยที่ไม่เอาเต็นท์มาเองของเขาดีมากเลยนะ ไปดูดิ
ดีดี
คุณไปดูตรงโซนใน
มืออาชีพ
คุณไปดูตรงโซนที่เป็นไอ้นี่ดิตะเกียงอ่ะ สวยมากเลย
สวยสวยสวย ที่พักสวยมาก เฮ้ย
<laughs> กางแบบมั่วๆ ที่นอนก็แบบว่ามั่วๆนะคะ เอาลูกมา2ตัว เอาปลั๊กไฟมา พัดลมมา2ตัว เก้าอี้ รอบหน้าจะมีอะไร
หืม
รอบหน้าจะมีอะไรเพิ่ม
รอบหน้าหรือพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งอ๋อรอบหน้ามีท้าเพิ่ม
เย้ แล้วก็ต้องเอาไฟเพิ่ม เพราะว่าไฟอันนี้มันเล็กไป ปะ ไปเดินดูกัน
อ๋อ ไอ้นี่ด้วยเสาตะเกียง
โอเค ไปเดินดูกัน
เฮ้ยเสื้อ
สกาย360นะคะ มาถึงเราก็เอารถไปจอดก่อน แล้วก็ ไปเช็คอินตรงนู้น ตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วก็หาที่จอดรถ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนห้องน้ำ ชายหญิง ที่ล้างจาน แล้วก็ที่ทิ้งขยะที่เดี๋ยวพาไปดูครับตรงนี้ก็จะเป็น โซนห้องน้ำ อันนี้ผู้หญิง แล้วก็ผู้ชาย
ภายในห้องน้ำก็จะมีตัวไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ โซนฝั่งห้องน้ำก็จะสะอาดเรียบร้อยมากเลยค่ะ ส่วนโซนฝั่งอาบน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
จะบอกว่าที่อาบน้ำจะอยู่ด้านหลัง ฝั่งนี้จะเป็นอันนี้
ฉี่
โอ้ยที่ล้างมือเหมือนแบบได้วิวเลยอะแอบ
ไอ้เหี้ยโคตรดี
แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนล้างจานนะคะ ถ้าทำกับข้าวก็คือทำได้เนาะ แล้วก็ที่ทิ้งขยะตรงนู้น
อืม
ถ้าเรามาแบบไม่เอาเต็นท์มาเราเลือกเต็นท์ได้เหรอคะ
เลือกได้ค่ะ ก็คือแจ้งแอดมินได้เลยว่าจะเอาไซส์ไหนมีแต่ไซส์
อ๋อ
S ถึงไซส์พรีเมียมค่ะ
อ๋อของเยอะมาก
อืม มีค่าเช่าเต็นท์เท่าไหร่อะแพง
อ่าแล้วแต่ละเซตค่ะ ถ้าเซต S ก็วันธรรมดาก็1,000
นี่ไง
กว่าบาท ถ้าวันหยุด
จักรยานด้วย ข้างบนนะคะ อันนี้ข้างล่างที่เรากาง แล้วก็มีโซน private ก็ลงไปตรงนี้ ที่อันนี้ ช่วงนี้เรามานั่งเล่นกันได้เขาจัดไว้เป็นแคมปิ้ง โอ้ยเขาจัดเป็นธีมคริสต์มาส คุณเรามานั่งกินตรงนี้ดีกว่า
ปล่อยอ่ะ
บ้าน รอหมูกระทะ
เราไม่คุยกับเขาเลย <laughs> คุณก็นั่งกินหมูกระทะกับเขานะ
คุณ
แต่นี้เวลา8 โมงสายมาก อากาศเย็นมาก อากาศเย็นมาก เย็นมาก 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 เมื่อคืนเราเก็บของเข้าเต็นท์หมดเลยแล้วก็ กลัวฝนตกเพราะลมมันแรง ทุกคนมันอากาศเย็นมาก
อืม
เสียดายเนาะถ้าแบบเป็นหน้าที่มีหมอกมันจะมีหมอกไหมตรงเนี้ย
ไม่รู้อะตอนนี้เย็นมาก
เออเย็นจริง
เป็นไง
ออกจากที่พักมาแล้วนะคะ เมื่อคืนนอนสบายไหม
สบายมากโอ้โหลมแรงมากนึกว่าฝนจะตก
ลมแรง ฉันนึกว่าเต็นท์จะปลิว แต่ว่าฝนไม่ตก แต่ว่าเรารีบเก็บของเข้าเต็นท์กันก่อนกลัวฝนตก
อืม
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
อืม
แต่ว่ารอดรอดตาย
ลมแรงมาก
เย็นเนาะ
ใช่หนาวอากาศดี
อากาศดีมาก
อืมเช้าเช้าอากาศดีมากเลยแดดก็มาสายๆอะประมาณ9 โมงกว่านะแดดถึงเริ่มมา
จริงๆเราอยู่ตรงที่พระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าแดดมันยังไม่มาก็ไม่ร้อน
อืม อืมอันนี้เราจะไปไหนต่อ
เราก็เราต้องหาที่พักคืนนี้
อืม
เราคิดว่าเราจะกางเต็นท์เหมือนเดิม แต่เรายังไม่ได้จองยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวเอาง่ายๆแล้วกันแต่ว่าเราจะไปคาเฟ่ก่อน
อืม
เสอะไรคาเฟอีนกันนะ กินกาแฟก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยหาที่พักกินข้าว
กินข้าว
ใช่กินข้าวเมื่อคืนไม่ได้กินข้าว กินหมูกระทะ
อืม อืม
หมูกระทะให้เยอะมาก หมูกระทะที่นี่ดีมากทุกคน300บาทค่าส่ง50ชุดเล็กก็คืออิ่มแบบอิ่มเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านคาเฟ่
โอเค
bye bye
โอเคครับ
ตอนนี้มาถึงที่คาเฟ่แล้วนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่า อะไร <laughs> ทำไม
มาโยนให้เฉย
<laughs> ไบซีเคเต้ mood แบบว่าอะไรอะอิตาลีเหรอ อังกฤษเหรอ เออ สวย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 เดี๋ยว ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่เขาใหญ่อาร์ทรีรีสอร์ทแล้ว มาถึงก็เป็น visitor ก็จะจอดรถฝั่งตรงข้ามนะคะ เข้ามาเขาไม่ได้เก็บค่าเข้านะ แต่เราต้องมาอุดหนุนกาแฟเขานะคะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆ พบกันที่เต็นท์นะคะ หาที่พักก่อนไม่รู้ที่ไหน ที่นี่ bye bye
เย็น
ตอนนี้เราอยู่ที่ KungCamp นะคะ
กุ้งแคมป์ครับ
พาไปดูน้ำตก เอ้ยลำธารหน่อย วันนี้มีคนกลาง2เต็นท์ เราเรียบร้อยแล้ว ตึ้งตึ้งตึ้งเต็นท์เราอยู่นี่ เราก็ต้องเดินลงมา อันนี้จะเป็นลานหินนะ แต่ว่า ถ้ากลางข้างบนก็จะเป็นสนามหญ้าลานหญ้า มีแคร่ให้นั่ง มีบันไดลงไปเลย เอ๊ะพรุ่งนี้เช้าเราเล่นตรงนี้กันคุณ
อ่า
เดี๋ยวลองไปดูสนามหญ้า
เอาเก้าอี้ลงไปนั่งก็ได้
เออ
ไปกัน
ตอนนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวมันอันตราย คนดูแคมป์เราอยู่นู่น
ติดภู
ค่ากลางคนละ150
ติดภูเขาด้วยรีวิว
มีคาเฟ่ตรงนู้น
บรรยากาศคาเฟ่ก็ประมาณนี้นะคะ วันที่เราไปเขาปิดนะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ลานหญ้ากลางตรงนี้ก็ได้
ลานหญ้าจะติดเขาเนาะ
มีที่นั่งกินตรงนี้ มันก็เป็น ที่ขายของแล้วก็ห้องน้ำชายหญิงนะคะ
อ๋อมีคนมา <laughs> กุ้งแคมป์นะครับ
พอแล้ว
ไปดูน้ำตกกันแล้วไปแปรงฟัน ขณะนี้เวลา 7:30นะคะจะไปล้างหน้าแปรงฟัน มีครับ อันนี้เป็นคาเฟ่นะคะ เมื่อวานเราไม่ได้เดินมา แค่ถ่ายอยู่ไกลๆ โอ้ยมีโซนนั่งข้างนอกสวย คุณโซนข้างนอกสวยน่ารัก มีที่นั่งบ้านสไตล์นอร์ดิก ไม่รู้เปิดหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่า
เฮ้ยน่า
เอาน้ำอะไร
โค้กไงคนนี้
ขอดูหน่อย ตึ้งตึ้งตึ้ง
อันนี้อร่อยเปล่า
อร่อย เยี่ยม
เหมือนสีเหมือนเนื้อเลยอ่ะหมูใช่ไหม
หมู
เย็นไหม
ไป
ตามมาดูที่เลย
พี่แค่นี้ก่อน
ไปนะคะ เดี๋ยวทริปนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ3 วัน 2 คืนนะคะ สระบุรีเขาใหญ่สุดท้ายก็คือนอนสระบุรี2 คืนเลย ก็เป็นประมาณนี้นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ และจะกลับมาอีกนะ เสียดายมากอยากไปเขื่อนป่าสัก แต่ว่าถ้าไปตอนเช้าตอนนี้แพะอ่ะเขาก็จะไม่มาเขาจะปล่อยแพะตอน4 โมงเนาะที่หาข้อมูลมาก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะกลับมาสระบุรีอีกนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย